ถ้าพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลย แต่ละจังหวัดนะคะก็มีประวัติศาสตร์ไทยที่แตกต่างกันไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะพาไปดูประวัติศาสตร์ไทย พร้อมกับคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภากันค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานำโดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมด้วยคณะคณะกรรมาธิการวิสามัญรับฟังบรรยายความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรปรีดีภูมิ พิสภูมิวิถีนะคะอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่คณะ จากนั้นค่ะก็ได้มีการลงเรือเพื่อเดินทางไปศึกษาดูงานสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และเยี่ยมชมพระราชวังเดิม กองบัญชาการกองทัพเรือค่ะ ได้แก่ท้องพระโรงนะคะ พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระเจ้าตาก พิพิธภัณฑ์พระปิ่นเกล้า ป้อมวิชัยประสิทธิ์ และอนุสาวรีย์พระเจ้าตาก โดยมีเรือเอกพงศวัสดิ์ศรีสุขสด และนางสาวสุภวรรณชวรัตนวงศ์วิทยากรจากกองทัพเรือกล่าวต้อนรับ และบรรยายให้ความรู้แก่คณะในโอกาสนี้ด้วยค่ะแล้วก็ได้มีการทางคณะนะคะก็ได้มีการเดินทางไปศึกษาดูงานณอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะโดยมีนางสาวทรงชนกอินทิชัยวิทยากรจากอุทยานกล่าวต้อนรับและบรรยายให้ความรู้ค่ะ